ค่ะคุณผู้ชมคะต้องขออภัยค่ะเมื่อสักครู่นะคะสัญญาณขาดหายไปนี่เรากลับมาต่อกับสสวิโรจน์นะคะจากพรรคก้าวไกลเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องมีข่าวว่าสวอาจจะคว่ำไม่ลงมติและอาจจะใช้พยายามที่จะใช้ช่องทางของข้อบังคับข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบให้มีการตั้งกรรมาธิการร่วมสามฝ่ายเพื่อที่จะให้เรื่องนี้มีการศึกษาแล้วก็อาจจะยื้อเวลาออกไปนะคะอาจจะในสมัยประชุมหน้าแล้วก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะเสนอญัตติใหม่ได้นะคะ
ถ้าเกิดคว่ำอีกถ้าคว่ำใช่ครับคว่ำถ้าคว่ำในสมัยหน้าก็ยืดไปอีกนะ
แล้วก็จะคว่ำอีก นะคะซึ่งคุณวิโรจน์บอกว่าอาจจะใช้เวลาอีกแปดเดือนนะหากว่าวันนี้ ไม่สามารถที่จะลงมติทั้งหกญัตตินี้ได้แล้วมีการเสนอนะคะก่อนที่จะลงมติว่าให้ตั้งกรรมาธิการร่วมนะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลเป็นห่วงนะคะแล้วก็ติในวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับจริงๆคือวันนี้เนี่ยเรา จุดประสงค์สำคัญที่สุดคือการ ได้มาซึ่งความชัดเจนคือความชัดเจนว่าจะยอมให้ประชาชนแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นกติกาของพวกเขาหรือเปล่า ให้เขาได้มีฉันทามติในการกำหนดกติการ่วมกันหรือเปล่าหรือจะเหนี่ยวรั้งนะ สืบทอดอำนาจโดยเอากติกาหรือรัฐธรรมนูญหกสิบที่เขียนโดยเผด็จการทำประชามติในช่วงที่เป็นเผด็จการ นะครับให้สืบทอดอำนาจต่อไปอย่างนี้เหรอให้ใช้กติกาที่กำหนดโดยเผด็จการ ปกครองประชาชนอย่างนี้ต่อไปเหรอวันนี้ต้องการความชัดเจนตรงนี้ก่อน เราไม่อยากให้ยืด เพราะอย่างนี้ก็เท่ากับเราทำลายความหวังของประชาชนไปเรื่อยๆ และประชาชนจะได้คิดทางออกเองสมมุติว่า ยืนยันชัดเจนว่าสวที่แต่งตั้งโดยกลไกของคสช.วันนี้หักหานน้ำใจประชาชนและยอมเป็นนั่งร้านให้กับคสช.หรือรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจจากคสช.และเป็นปฏิปักษ์ กับเจตจำนงของประชาชน ประชาชนเขาจะได้ตัดสินใจที่จะเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญตามกลไกที่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญด้วยตัวเขาเองในการล่า ห้าหมื่น ชื่อและ ตัดสินใจได้เลยว่า รัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนไม่ควรมีสมาชิกวุฒิสภาในรัฐธรรมนูญนี้อีกต่อไปและประเทศไทยควรจะมีเพียงสภาเดียวนั่นก็คือสภาผู้แทนราษฎรและดีไซน์กติกาที่ทุกอย่างยึดโยงกับประชาชนองค์กรอิสระสามารถถอดถอนได้ด้วยเสียงของประชาชน นี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการตัดสินใจว่าสววันนี้ตกลงเห็นหัวประชาชนไหม หรือจะเป็นปฏิปักษ์ยืน ตรงข้ามกับประชาชนและอุ้มชูเป็นสมุนรับใช้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปแบบนี้ ตัดสินใจให้ชัด ถ้าไม่ชัด มันก็คือชัดในตัวของมันเองอยู่แล้วประชาชนก็เดินหน้าประเทศนี้ผมคิดว่าเป็นสภาเดี่ยวไม่ต้องมีแล้ววุฒิสมาชิกแต่อย่างไรก็ตามที่ผมพูดแรงนี้ผมไม่อยากเหมารวมผมยังย้ำนี้ว่าผมต้องขอบคุณท่านคำนูนผมต้องขอบคุณท่านวันชัย นะครับที่ยังเห็นแก่ชาติบ้านเมืองท่านวันชัยนี่สำคัญที่สุดเพราะ สองเจ็ดสอง นี่มาจากท่านเลยนะ
ค่ะบทเฉพาะกาล
วันนี้คนคนสร้างขึ้นมาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ายื้อต่อไปมีแต่เป็นภัยให้กับบ้านเมืองและมันไม่ถูกกับยุคถูกกับสมัยแล้ว
อืม อืม
คนสร้างยังยอมถอย
อืม
ทำไมฮะแล้วคนอื่นๆไม่ยอมเห็นกับชาติบ้านเมืองเลยอ้างนั่นอ้างนี่สังเกตวันนี้สองวันไหมฮะอวยรัฐประหารบอกว่าอะไรที่บ้านเมืองมีความขัดแย้ง พลเอกประยุทธ์เลยต้องเข้ามาแต่เป็นไงฮะตอนสัมภาษณ์ในหนังสือพลเอกประยุทธ์บอกแล้วเตรียมการมานานแล้ว คุณวาสนาเคยสัมภาษณ์บอกว่าเตรียมการมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
แสดงว่าความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเป็นความขัดแย้งที่จงใจสร้างขึ้นมาหรือเปล่าประชาชนก็สงสัย เอ้า แล้วก็ทุกอย่างทุกอย่างเป็นทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลที่ถูกถูกสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
อืมค่ะเอาอาจจะนี่ตอนนี้ขั้นตอนแรกอาจจะไม่มีการลงมติ
อืม
หรือถ้าลงมติหกญัตตินี้ก็คาดว่าจะไม่ผ่านหรือเปล่า
อ่าถ้าเกิดลงเนี่ยก็ข่าวก็อีกข่าวหนึ่งฮะมาว่าจะคว่ำทั้งหมดก็ชัดเจนเลยแต่ผมว่าก็ยังดีนะมันก็คือชัดเจนไง
อืม
ว่า
ได้คือได้ลงมติอ่ะ
เออลงมติก็ฉันไม่เอาฉันขอยืนเป็นปฏิปักษ์อยู่อยู่อยู่ตรงข้ามกับประชาชนประชาชนอยากจะทำอะไรก็เรื่องของประชาชน
อืม
ประชาชนเขาก็ชัดเจนว่าโอเคงั้นจะได้ร่างรัฐธรรมนูญนะของตัวเองแล้วก็ทำให้เป็นสภาเดี่ยวไปเลยคือไม่ต้องมีแล้ววุฒิสภา
ค่ะ
ทำไมคุณจะมีองค์กรเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรที่ องค์กรองค์กรหนึ่งที่คอยอุ้มชูแล้วคอยเป็นนั่งร้านให้กับอำนาจเผด็จการโดยที่ไม่เห็นหัวประชาชนประชาชนเขาจะเอาไว้ทำไมเก็บไว้ทำไม
อืมค่ะ
นะฮะ
เย็นวันนี้เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็ใกล้เวลาแล้วคณะประชาชนปลดแอกประชาชนที่เขาเรียกร้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเขาก็จะมาชุมนุม
ครับ ครับ ครับ
ที่หน้าสภาด้วยถ้าหากว่าสภาลงมติไม่ได้อีกเนี่ยจะ เป็นห่วงสถานการณ์ไหมคะ
ก็ผมผมเท่าที่ผมติดตามการชุมนุมผมไม่ได้ห่วงอะไรมากเพราะผมว่าทุกครั้งการชุมนุมเราเราพบแล้วครับว่า นักศึกษาและนักเรียน ในยุคสมัยนี้เขามีวุฒิภาวะและมีความรับผิดชอบต่อมวลชนและมีจุดยืนที่ชัดเจนจุดยืนเขาคืออะไรฮะ หยุดคุกคามประชาชน แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนะตั้งสสรแล้วก็ยุบสภาคืนอำนาจภายใต้สองเงื่อนไขคือไม่เอารัฐบาลแห่งชาติไม่เอารัฐประหารหนึ่งความฝันการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขทรงเป็นมิ่งขวัญภายใต้รัฐธรรมนูญซึ่งทั้งหมดทั้งมวลชอบด้วยรัฐธรรมนูญทั้งสิ้นชอบโดยหลักการของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขทั้งสิ้น
อืม
เขามีความชอบธรรมในการเคลื่อนตรงนี้อยู่แล้วและที่ผ่านมาเขาควบคุมความรับผิดชอบกับมวลชนได้ดีอยู่แล้วเขายึดมั่นในหลักการที่ถูกต้องอยู่แล้วผมเลยไม่ห่วงฮะ
อืม
ผมห่วงแต่คนข้างในดีกว่าคุณกล้าดีเบตกับเขาไหมวันนี้ทำไมเขาคุณถึง โหวตคว่ำการแก้ไขรัฐธรรมนูญทำไมคุณถึงดึงเวลาถัดไปนี่คือสิ่งที่คุณต้องอธิบายกับประชาชน
อืม
ถ้ามีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น
อืมแล้วก็วันนี้การลงมตินี่ก็ ไปถึงเที่ยงคืน
ครับ
ม็อบอยู่ข้างนอก แล้วข้างในเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจะลงมติได้ไม่ได้หรือถ้าลงมติผ่านไม่ผ่านเนี่ย
อืมครับ
มันจะอยู่กันถึงอะไรนะเที่ยงคืนหรือว่ามันจะยืดเยื้อยังไงไหมคะเนี่ย
ก็ต้องอยู่จนโหวตจนครบครับบางคนบอกว่าโหโหวตทำไมนานขนาดนั้นก็เป็นการโหวตแบบขานชื่อตรงนี้เป็นครั้งแรกนะครับเป็นญัตติการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการโหวตแล้วมีโซเชียลมีเดียเข้ามาร่วมด้วยนั่นหมายความว่า การขานชื่อของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตทุกคนในรัฐสภาจะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ถ้าการบันทึกนั้นการเปล่งเสียงนั้น ทำไปเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนเพื่อบ้านเมืองก็จะถูก เสียงประชาชนยกย่องชั่วกาลนานเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง และ แต่ในทางกลับกันถ้าเสียงที่เปล่งออกมานั้นเป็นเสียงที่ฉุดรั้งความเจริญของบ้านเมืองทำตัวเป็นไอ้เข้ขวางคลอง ก็จะเป็นเสียงที่ถูกบันทึกเอาไว้ให้คนรุ่นหลัง ลุมประนามสาปแช่งแม้วันที่ตายไปแล้วก็ถูกขุดเถ้าขุดกระดูกมาด่าไม่จบไม่สิ้น ผมต้องส่งสัญญาณไปถึงกลุ่มบุคคลทุกคนว่า คุณอยากจะถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์เหรอครับว่าใครตะโกนในโรงหนังใครที่บอกว่า ถ้าอยากจะมีรถไฟความเร็วสูงต้องทำถนนลูกรังให้เสร็จก่อน คุณต้องการให้ถูกบันทึกเหรอว่ามีสมณะองค์หนึ่งบอกว่าฆ่าคอมมิวนิสต์ไม่บาป คุณต้องการบันทึกเสียง แห่งการฉุดรั้งความเจริญของประเทศถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์และให้ลูกหลานขุดมาด่าแล้วหัวเราะเยาะจนลูกหลานคุณที่เกิดลูกหลานเหลนโหลนที่เกิดขึ้นภายหลังยังงงเลยทำไมปู่ย่าตายายเราถูกขุดกระดูกมาด่าขนาดนี้จุดท้าย search วิกิพีเดีย search YouTube ดูอ๋อ ทำความชั่วร้ายอย่างนี้นี่เองคุณต้องการอย่างนั้นเหรอ
ค่ะแสดงว่าการลงมติวันนี้สำคัญอย่างนี้หรือเปล่าการขานชื่อหลายคนจึงกลัวว่าไม่อยากที่จะขานชื่อแล้วก็ลงมติ
กล้ากล้าขานนะครับนะฮะใจกล้าเลยใจกล้ากล้าอย่ากลัวนะครับอายุปูนนี้แล้วนะฮะกล้ากล้าดีกว่าสร้างอย่างน้อยก็สร้างความชัดเจนให้กับประชาชนเวลาประชาชนด่าจะได้ชี้หน้าได้อย่างเต็มที่นะครับเวลาถอนงอกจะได้แบบถอนเต็มเต็มมือไงนะครับ
กล้าไหม แต่ถ้าวันนี้เดี๋ยวมีความพยายามที่จะ ตั้งกรรมาธิการเนี่ยคุณวิโรจน์จะต้องลุกขึ้น
ก็ต้องถามเหตุผลฮะก็ถามเหตุผลเราต้องเตรียมฮะถามเหตุผลนะครับว่าเป็นยังไงกันแน่ครับ
อ่า ค่ะ นะคะ ค่ะแล้วก็วันนี้ก็คงต้องติดตามช่วงนาทีสำคัญด้วยหลังจากที่อภิปรายกันแล้วเสร็จน่าน่าจะหกโมงเนาะเริ่มต้นขึ้นได้ว่าจะมีการลงมติได้หรือไม่ก่อนอันนี้ก็เป็นด่านๆเลยด่านแรกเดี๋ยวดูกันก่อนว่าจะมีการลงมติแล้วใช้เกมในการ
ครับ ครับหกวันหกโมง
ตั้งกรรมาธิการร่วมเพื่อจะยื้อซึ่งถ้าปล่อยให้มีการตั้งกรรมาธิการร่วมคุณวิโรจน์วิเคราะห์ให้เราฟังว่าอาจจะต้องยื้อไปจนถึงแปดเดือนแล้วไม่สามารถที่จะยื่น
ครับ
ยติแก้ไขรัฐธรรมนูญได้อีกฉบับประชาชนที่ไอลอล่ามานี่ก็จะถูกรั้งไปอีก
ครับครับ ครับก็อาจจะต้องเรื่องเรื่องเรื่องนั้นคงต้องเรื่องตรงนั้นคงต้องพิจารณา
นะคะ
ในข้อกฎหมายอีกทีหนึ่งนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย
อ่าค่ะ
ถ้าไปตกเอาสมัยหน้านะครับไปโหวตหลังจากการกรรมาธิการร่วมคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็โหวตตกในสมัยหน้านะครับ ก็สมัยหน้าก็คงยื่นไม่ได้ละ
อ่า
นะครับ
นะอันนั้นก็เป็นการวิเคราะห์คาดการณ์นะงั้นวันนี้เรามาติดตามการประชุมรัฐสภาในการลงมติ ญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะท่ามกลางการชุมนุมของประชาชนและคณะประชาชนปลดแอกที่บริเวณภายนอกอาคารรัฐสภาวันนี้ต้องขอขอบคุณสสวิโรจน์มากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ย <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่แหละฮะหาข่าวนะฮะ
โอ้โห